สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคย นะทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงเนาะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมสมาชิกใหม่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ ก็จะได้รับรู้กัน ท่วงทีสำหรับสูตรเข้ามาใหม่ๆนะครับของท่านร่ำรวยกันทุกคนนะครับรวยรวยรวย วันนี้มาแนะนำสูตร 10 ล่างหน่วยล่างเป็นสูตรระยะกลางๆนะเป็นสูตร เดินแล้ว21 22 งวดนะเทียบชนกัน ก็ 4 ตัวนะครับสูตรละ 4 ตัวเนาะ ก็เป็นสูตรที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับเพื่อจะนำมาเทียบกับสูตร ก่อนหน้านี้เป็นสูตรระยะยาวของเรานะครับ ก่อนหน้านี้เป็นสูตร 5 ตัว 6 ตัวเนาะงวดนี้ขอใช้สูตร 4 ตัว ก็จะนำมาเทียบดู หลัก 10 ล่างก็ ทำตามขีดนี้นะ บวก 1 คงที่ได้ 4602 เป็นสูตร คู่คี่ด้วยนะเป็นสูตรคู่คี่ด้วยนะครับถ้าได้เลขคู่ก็จะคู่หมดถ้าคี่ก็คี่หมดอย่างนี้เนาะแต่ละสูตร น่าสนใจก็คืองวดนี้ ทั้ง 10 ทั้งหน่วยได้เลขคู่หมดเลยนะครับจะมาตามที่เราวิเคราะห์ตามที่เราคำนวณไหม หลักหน่วย ก็อันนี้ บวกกัน 5 ครั้งนะ ดูตามขีดนี่บวก 1 คงที่ได้ 0 2 4 8 หลัก 10 4 6 0 2 จับคู่ชุด 4 4 16 16 ชุดตรงนะ 16 ชุดตรงตรง จะได้ 4 0 4 2 4 4 4 8 6 0 6 2 6 4 6 8 0 0 0 2 0 4 0 8 2 0 2 2 2 4 2 8 นะ ตัวที่ขีดเส้นใต้ คือตัวที่เทียบชนกับ หลัก 10 หลักหน่วยล่างของคลิปที่แล้วของ ระยะยาวนะ ก็จะชนกันอยู่ที่6 คู่ชุดตรงๆนี้นะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ชนกันแค่นี้ แต่ เมื่อใช้หลัก เด่นล่างนะครับเมื่อใช้เด่นล่างมาเทียบ นะครับมาเทียบ ก็จะเหลืออยู่แค่ ชุดเดียว น่าสนใจไหม อย่างเช่นงวดคลิปที่แล้วเรา ให้วิเคราะห์ไว้เนี่ย ตัวที่ เทียบชน นะในตรงนี้ เทียบชนในตรงนี้เทียบชนเด่นล่างก็จะเหลืออยู่แค่ตรงนี้ที่วงกลมไว้ให้ แล้วก็แต้มสีไว้ตรงนี้ ทีนี้ เมื่อนำมาเทียบในชุดนี้เนี่ย แอดก็จะเทียบ2อย่างเทียบแบบชน สมมติว่าตัวนี้ก็ชน ที่บอกกล่าวไป เมื่อสักครู่นี้ตัวนี้28ชน02 22 62เนี่ยชน แล้วก็08 28 68นี่ชนอยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้เอาเฉพาะชน10หน่วยนะชนหลัก10หลักหน่วยนะยังไม่ได้เอา เด่นล่างมาเทียบนะ ทีนี้ถ้าใช้เด่นล่างนะครับ ก็จะเหลือตรงนี้มาเทียบ เพราะฉะนั้นถ้าใช้เด่นล่างเทียบเนี่ย ก็จะเหลืออยู่68ชุดเดียว68ชุดเดียวเลยนะ ก็สรุปเม็ดเดียวไปเลยนะ จะมาหรือไม่มาก็ต้องรอลุ้นกันในงวดประจำวันที่16กรกฎาคม 2567นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะก็อยากจะให้ ตัวเลขที่เราสรุปเม็ดเดียวนี้มาให้ทุกท่านได้ นำไปใช้งานกันนะครับ ก็อย่าลืมตัวกันตัวรองด้วยก็แล้วกันเนาะ ตัวกันตัวรองก็ อยู่ประมาณนี้ ถ้าใครชอบ8ก็3ชุดถ้าใครชอบ2ก็4ชุดนะ หรือใครชอบ ลุ้น ชุดเดียวก็สรุปเม็ดเดียวไปให้เรียบร้อยเนาะจะมาไม่มาก็รอลุ้นกันนะครับ ก็ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ